สวัสดีครับลูกๆครับตอนนี้เราอยู่ในหมวดคำศัพท์ที่ควรรู้นะครับสำหรับเด็กประถมอย่างเรานะครับ พื้นฐานนะครับ ก็ควรหัดนี้เราจะอยู่ในหมวดของครอบครัวนะครับบุคคลในครอบครัว มาเริ่มกันแรกครับกับคำว่า mother แม่ครับ mother แม่ M O T H E R mother แม่นะครับ คำที่สองครับ father พ่อ father พ่อ F A T H E R father พ่อ F A T H E R father พ่อนะครับ brother พี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะครับ brother พี่ชายหรือน้องชายก็ได้ครับ B R O T H E R brother พี่ชายน้องชาย sister พี่สาวหรือน้องสาวก็ได้นะครับ sister พี่สาวหรือน้องสาวนะครับ S I S T E R sister พี่สาวหรือน้องสาวนะครับ S I S T E R sister พี่สาวหรือน้องสาว family ครอบครัวครับ family ครอบครัว F A M I L Y family ครอบครัว F A M I L Y family ครอบครัว เห็นไหมครับ เราได้คำศัพท์เกี่ยวกับ คนในครอบครัวของแล้วนะครับ มาทบทวนกันครับคำแรก mother แม่ M O T H E R mother แม่ father พ่อ F A T H E R father พ่อ brother พี่ชายหรือน้องชาย B R O T H E R brother พี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะครับ sister พี่สาวหรือน้องสาวนะครับ S I S T E R sister พี่สาวหรือน้องสาว family ครอบครัว family F A M I L Y family ครอบครัวนะครับ อย่าสับสนนะครับ การใช้คำว่า brother หรือ sister นะครับ เขาใช้ทั้งพี่ชายหรือน้องชาย หรือพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้นะครับ เขาไม่ได้แยกชัดเจนเหมือนคนไทยเรานะครับ แต่ก็จำไว้คร่าวๆนะครับ ลูก อันนี้คือคำที่เราควรรู้เกี่ยวกับการเรียกบุคคลในครอบครัวนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ